แล้วก็เชิญคุณโจด้วยเลยนะฮะเชิญโจกลับขึ้นมาเวทีนะฮะเราอยู่ด้วยกันยาวๆทั้งงานเลยจริงๆเห็นไหม <laughs> แทบจะเป็นพิธีกรคู่อยู่แล้ว <laughs> เชิญเลยครับสวัสดีครับเอลิสครับเดินเลยพิธีกรไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญคุณโจครับเชิญคุณโจ เอ้าให้แนะนำตัวทีละคนเลยเอลิสเมื่อกี้เรายังไม่ได้คุยกันเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิงมือเบสค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลมือกลองค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำร้องนำค่ะ
สวัสดีค่ะลูกหวายมือกีตาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเบลมือกีตาร์ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ BellWarisara นะ <laughs> แต่นี่แหละครับกับกับสองศิลปินที่มาเป็น Original Soundtrack มาเป็นศิลปินที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้แบบเติมเต็มมากขึ้นใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับจะไม่ใช่สองคนนี้ไม่ได้เลยครับหมายถึงสองวงนี้
ไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหมอ่ะถามน้องเบลก่อนรู้สึกไงบ้างครับได้มาร่วมงานและได้มาร่วมโปรเจกต์นี้กับ
ไม่ได้เลยจริง
Mafia The Series Guns and Freaks ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะจริงๆคือเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เบลร้องประกอบซีรีส์ถ้าให้นับจากที่เข้าวงการมาเพลงนี้เป็นเพลงแรกค่ะ ซึ่งเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากๆต้องขอบคุณพี่โจมากๆค่ะ
เนาะแล้วก็พร้อมมากๆได้ฟังกันก่อนใครเลยนะฮะที่นี่นะครับเอลิสนะครับ
ก็ดีใจมาก ๆ เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นเพลงแรกของพวกเราเช่นเดียวกันที่ได้มาทำ Original Soundtrack นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทั้งพี่โน้ตแล้วก็พี่โจด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้โอกาสพวกเราเอลิสนะคะ แล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะทำให้ทุกๆคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชอบซีรีส์ด้วยค่ะ
เออแต่ว่าคนละสไตล์เลยเนาะ คือแบบว่าหมายถึงว่าโอ้โหเอลิสเมื่อกี้มันมากบนเวทีนะฮะส่วนน้องเบลเมื่อกี้ก็แบบมาสายแบบหวานๆใช่ไหมทำไมฮะทำไมถึงเป็นสองศิลปินนี้คือมันเหมาะกับเรื่องนี้ยังไงบ้างในมุมคุณโจ
ๆครับ ก็ ขอเป็นวงเอลิสก่อนแล้วกันนะครับคือด้วยความที่ตอนตอนแรกเนี่ยเราเราต้องการเพลงเปิดซีรีส์เป็นสไตล์ของ J-Rock อะไรเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ตัวละครนำเราเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบสายหวานเนี่ยเพราะฉะนั้นการเอาผู้ชายมาร้องเนี่ยผมว่ามันจะดูแข็งเกิน
อ่า
ด้วยความที่เป็น character น้องจุง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาผู้หญิงที่เป็น J-Rock ซึ่ง เราก็เราก็ search ครับตอนตอนแรกยังไม่รู้จักน้องๆหรอก
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือไป search ปุ๊บแล้วพอ
เอฟ ซี เอฟ ซี
พอพอเจอพอพี่โน้ตพี่โน้ตเป็นคนหาเจอครับเอลิสพี่โน้ตเป็นคนหาเจอเขาบอกเขาก็ส่งเพลงมาให้เราเราฟังแล้วแบบเฮ้ยคือเราไม่เคยฟัง วงดนตรีไทยที่ ทำดนตรีแนวนี้เลย
ที่เจร็อกได้มันอย่างเงี้ย
ใช่ที่ที่สนุกเหมือนเอลิสแล้วบวกกับเขาเป็นวงที่มีผู้หญิงล้วน
อืม
อันนี้คือ character พิเศษของเขาคือเขาเป็นผู้หญิงล้วนเรา เราเลยแบบติดต่อติดต่อไปทาง Music Move เลยเขาแบบ วงนี้ขอขออนุญาตจริงๆครับขอเป็นวงเอลิสได้ไหมแล้ววันแรกที่ทางวงเอลิสตอบตกลงคือผมแบบกรี๊ดอยู่ในห้องน้ำประมาณสามนาทีครับ
ว้าว
ทั้งนี้ใช่ทั้งนี้ก็กรี๊ดแตกเหมือนกันค่ะ
ดีใจมากดีใจมาก กรี๊ดแตกเหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่คิดว่าแบบว่า
อ่าฮะ
J-Rock ของเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วมันดูกลมมันดูเข้ากันมาก
อ่าจำไว้เลยกับเพลงชื่อว่าจำไว้
ๆใช่
<laughs> ครับแล้วทำไมน้องเบล
อ่าในในซีรีส์เราเนี่ยครับผมก็เนื่องด้วย character เนี่ยอ่าค่อนข้างจะมีเยอะมากใช่ไหมครับก็จะมีอยู่คู่หนึ่งที่เขาค่อนข้างที่จะเหมือนแอบรักกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็อ่าคู่นี้เนี่ยก็จะเหมือนใสๆหน่อยจะไม่ได้มา action จ๋าแบบคู่ตัวละครหลักเราอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้อ่าเพลงผู้หญิงร้องเหมือนกันที่เสียงเขาเนี่ยต้องมีเสน่ห์แบบใสๆสไตล์แบบโอ้แบบมอต้นอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วก็
อืม
อ่าก็เลยอ่าโทรไปถามพี่ติ๊กอะไรเงี้ยพอจะมีแนะนำไหมพี่ติ๊กเขาก็แนะนำน้องเบลมาให้ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนกันก็ยังไม่รู้จักน้องเบลแต่ว่าก็พี่ติ๊กเขาบอกเชื่อพี่โจพี่ว่าคนเนี้ยได้เลยเราก็เลยโอเคมาพี่ติ๊กลองดูแล้วครั้งแรกที่ได้เจอน้องและได้ฟังเพลงก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้อะครับเวอร์ชันนี้อ่ะบอกเลยว่าตกหลุมรักในเสียงน้องไปแล้วเรียบร้อยโดนตกไปแล้วใช่ครับ
อืม ลมรัก แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำกรี๊ดอีกสักสามนาที
อ่ารอบนี้ประมาณสามนาทีกับอีกสองวินาที
อีกสองโอ้สูสีสูสีนะครับผมอ้าวติดตามกันได้นะฮะกับเพลง Original Soundtrack ทั้งสองเพลงจากสองศิลปินเลยนะฮะเอลิสก็จำไว้นะฮะกับ
ค่ะ
BellWarisara แค่ใกล้ก็พอนะครับผมขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะฮะและขอบคุณพี่โจมากๆด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญอยู่ต่อเลยพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพกันนะฮะพี่ๆช่างภาพเชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวให้ทีมงานจัดเวทีสักครู่หนึ่งเดินทางมาถึงช่วงท้ายของงานแล้วนะฮะมีประมาณ ห้าหก ช็อตในการถ่ายภาพบนเวทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ enjoy กันต่อได้เลยนะฮะแต่ช็อตแรกเชิญตรงนี้เลยทุกท่านบนเวทีครับใช้เวลาตรงนี้สักครู่เดียว เปิดกันไปแล้วนะครับกับ Mafia The Series Guns and Freaks นะฮะในวันนี้ ห้า เมษายนวันดีมากๆเลยที่เราได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ที่ลานพาร์คพารากอนนะฮะรอติดตามกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ครับตอนแรก รอติดตามเลยทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะฮะ น่ารัก โอเคเรียบร้อยนะขอบคุณน้องๆเอลิสขอบคุณน้อง BellWarisara ครับขอบคุณครับเชิญพักผ่อนได้เลยนะฮะคุณโจครับคำว่าพักผ่อนไม่ได้สำหรับคุณโจนะฮะอยู่ด้วยกันยาวๆบนเวทีครับ <laughs> อ่ะเชิญผู้กำกับพี่โน้ตครับรวมถึงพี่ทันจีน่าและน้องจุงเชิญเลย